สวัสดีค่ะ
สลึมสลือ
<laughs> แม่ได้นอนมั้นี่
ได้นอนอยู่
ฮ้อนบ่ค่ะ ห้องนั้นว่าฮ้อน
ห้องนี้บ่ฮ้อนโอเคอยู่
สวัสดีค่ะ เป็นหนูได้ดอกไม้ คุณละอันก็แม่
กำลังสิออกไปงานกันค่ะ
ว่ามันดอกของแท้
ผู้ใดย่างมาแต่ทางใดนั่นผู้ใดน่ะค่ะบ่ได้นอนนี่นี่เนาะบ่ได้นอนค่ะค่ะ
ยาน
อ๋อ
ฉันหลับตาลง
ฉันเห็น
สิมีผู้หญิงได้ยินเสียงผู้หญิงไห้บ่วะ
ว่ามันหลอนบ่
คิดเองไหม
บ่ค่ะหนูก็ย้านอยู่ติดติดกัน
หูเมียมาบ่กล้ามืนตาย้านเห็นย้านอยู่ทางหน้า
คนคนคนหนึ่งนี่ห่างคักเลย
หนูบ่มีประตูอาบน้ำ
บ่ห่างแม่เลยค่ะ คนคนหนึ่งนี่บ่ห่างแม่
ผู้เมียขึ้นมาพ้อผู้หญิง
ว้าย
นอนอยู่ข้างข้าง
เออ
เหมือนกระสือเลย <laughs> หายก็
หนูบ่ปิดฮอดประตูอาบน้ำ
หายก็ที่คิดไว้อีก ออกทางไหนนี่
บ่แม่นอยู่กับอีแม่ไง
ฮะ
ออกทางไหน ออกทางไหน
ออกออกทางนี้เลยบ่ค่ะอีหล่าถือไปใส่หน้ารถ
ไปใส่ก็ได้อย่าไปมองหา
อันเบิดแล้วบ่ค่ะของเฮาหนูจะปิดให้หมดแล้วหนูปิดเลยเด้แห้งๆเลยบ่แม่นบ่ล่ะ นี่
มามันต้องจิตแน่เนี่ย
หืมคิดไปเองแม่นบ่มันบ่แม่นเด้อค่ะ
ที่จริงผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างๆพ่อปุ้ยอ่ะคือนางฟ้า
เอาแม่
แม่นบ่แม่
เก็บให้แม่นะแม่เด้อ
เจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกิน
เบิ่งได้ล่ะ
แม่ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าขึ้นรถค่ะพี่น้อง
ป่า นั่นฝาดตกสวรรค์ บักฮุงสุกเด้ออย่าเละเด้อ
<laughs> อยู่ใส่ละค่ะ
นั่นถุงเลี้ยงๆนั่นเอา
เอาเอาเออจะแม่นเอาเกิบแม่ไว้หาเอายัดเข้าไปอีแม่เกิบ
ง่วง มันสิลุกเลยปะ
บักม่วงโอ้ยสุกแล้วเป็นตาแซ่บค่ะ
มันเหลียง
แม่ซื้อ
มันหอมแล้วมื้อนั้นบ่หอม
เอาเอียงมา
กินได้กินได้มื้อนี้กินได้แล้ว
อาปิดเลยค่ะ
วันนั้นมันเปรี้ยวไง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปกันเด้อค่ะ
เอาเอาบักฮุ่งออกนะอีหลานั่นอย่าเหยียบเด้อนั่นเออเอาไว้ถ้าตำกินอีกมื้อแลง
กินหอมออกแล้วม่วงมื้อนั้นมันมันบ่ได้กินหอมนะ ห้องนี้ตะย่านตะย่านห้องเก่ามาก
ค่ะ
ไฟก็ไม่ติดอีก
ว้าย
อืม อยู่กันจั่งใดล่ะค่ะบัดนี้
ก็อยู่จั่งซั้นแหละ มันสิบ่มีหม้องนอนเลย
หนูกับแม่แม่คัก
เสียงใด
เย็นสบายค่ะห้องนั้นหนูบอกน่าจะไปนอนนำกันเนาะค่ะ
แต่ว่าห้องนี้มีพัดลมอยู่
หนูคลุมผ้านอนเลยแหล้ว
อุ๊ย
เปิดไฟนอนไหมคะพี่น้อง
หนูย้าน
เปิดอันสิเว้าหนึ่งให้ฟังค่ะ อันย้านเทิงแม่เทิงลูก เปิดไฟนอนไว้บัดนี้ก็เอาผ้าห่มมาคลุมหน้านอนเอา แต่ว่ากับคนเราบ่ได้พักเนาะค่ะ มันก็หลับดีอยู่
ลนลนลน
บัดนี้ก็ระแวงแต่ประตูคือจั่งอั่นย้านคนมาดึงอยู่บ่เซานี่
ประตูก็ปิดบ่ค่อยได้ปานใด
ประตูเออ ปิดบ่สนิท
มันเป็นไม้เป็นเป็น เป็นห้องไม้แบบว่าเก่าๆนะไหม
แม่น มื้อนี้เป็นอิหยังที่แบบว่าได้นอนแหน่บ่ได้นอนแหน่
อืม เรื่อง
แนมไปทางข้างก็พ้อแต่ลูกนอนห่มผ้า
เอาประสบการณ์มื้อนี้พ่ออีหยังแหน่มื้อนี้เอา
อืม เรื่องของมื้อเช้าอะ หนูสิจดจำไป
เรื่องที่แรกแรกๆมาจอดมาจอดโรงแรมมันบ่
ตลอด ไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
อยู่ได้โดนไปอยู่โรงแรม
มันเป็นเป็นรีสอร์ทบ่แม่นบ่
เป็นรีสอร์ทแห่ง
เป็นโฮมสเตย์แห่งหนึ่ง
เออโฮม
หนึ่งเอออ่ะแห่งหนึ่งเดี๋ยว
โฮมสเตย์รีสอร์ท
อยู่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 โดนบ่
แห่งหนึ่ง
อั่น อยู่ได้คราวหนึ่งค่ะ บ่ถึงฮอด อั่น ยี่สิบนาที
เออ
หนูก็นั่งแกะเพลงเฉย
แม่แม่ซักผ้าอยู่ อยู่ในห้องน้ำ เออ ห้องน้ำมันคือเก่าแท้
เออ
เออ หนูก็นอนก็นอนแกะเพลงอยู่ก็เป็น
อืม
เออ
ระแวง
สิเข้าห้องน้ำก็บ่กล้าปิดประตูก็บ่กล้าล็อก
อา
ก็บอกว่าห้องน้ำมันล็อกบ่ได้ตั่วนี่ แท้แม่นเจ้าของย้าน ก็บ่ล็อก
แล้ว
โอ้โห
เปิด โอ้โฮรถบรรทุกหนัก เปิด
เดี๋ยวให้เว้าเอง
สูงนั่นขึ้นตรงนี้
อืม
แล้วอยู่ดีดีก็มีบุคคลหนึ่งทักมา บอกว่า ระวังรีสอร์ทหนึ่งเด้อครับ อาจจะมีข่าวบางอย่าง ข่าวหลอนหลอนอันหนึ่ง ซึ่งบ่บอกว่าอิหยัง
เอออันนี้ห้องห้องห้องบ่ต้องออกรีสอร์ทว่า
เออ
อ่า
รีสอร์ทใดเนาะเดี๋ยวเขาเจ้าสิ
ข่าวหลอนหลอนอันหนึ่ง แล้ว
แห่งหนึ่งอ่ะแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่า แม่กับลูกพากันฟ้าวแล่นออกมาหลังห้อง
เอออุ้ยอุ้ยมาเร็วมาก
ก็เลยเว้ากัน เฮ็ดจั่งใดล่ะ อั่น เราสิ อั่น เราสิให้พี่แบงค์มารับบ่ พี่แบงค์ก็ว่าเราก็ออกจากงานพะนะ เลยโทรเอิ้นพ่อสนกลับมารับ ฟ้าวไปเลยค่ะ บัดนี้มาถามเพิ่น เพิ่นเลยว่า อั่น ห้อง ห้องที่มีข่าวน่ะมันเป็นห้องที่สอง แนมหน้ากับแม่แล้ว ห้องใดน้อ ห้อง โอ๊ย ห้องเราน่ะบ่แม่ แม่นบ่
มันก็บ่เหลือแล้วค่ะ อยู่นี่เราไปนี่สิอยู่ซ้ายมือ เป๊ะ แล้วเราขี่เข้าไปในหั้น
เดี๋ยว
ในรีสอร์ทสิเป็นห้องที่สอง ห้องแรกมีคนอยู่อยู่ เออ ในรีสอร์ทนั้นมี มีเก้าห้องสิบห้อง แต่ว่ามีคนอยู่แค่ครอบครัวเดียวก็คือสองผัวเมียอยู่ แล้วบัดทีนี้มันห่างกัน
ในรีสอร์ททั้งหมดน่ะมีจักห้อง
สิบค่ะ
สิบห้อง
เอางานเราบ่นี่
แม่น
เอ้า งานเราติ
หอด มันห่างโลเดียวนึงไหมห่างรีสอร์ทโลเดียวมองมองอันนั้นน่ะแห้งห่างจากมัน
เข้าไปในอยู่
เครื่องโล
เอ้า
หลอนบักคัก ย้านแบบจนนอนบ่ได้
แล้ว แล้ว
อ่ะเล่าอีกเล่าอีกเล่าไปอีก
แล้วมันเป็นวังเวง วังเวงก็คือว่ามันห่างกันคล้ายคล้าย
ต้องเวียงแต่ที่แรกแล้วอันเถอะ
แม่นมันมันเป็นป่าแหมค่ะ
ตอนแรกหนูบ่รู้ข่าว
เป็นป่า มันรีสอร์ทก็สิอยู่ห่างกัน ห้องหนึ่งห้องหนึ่งอยู่ห่างกัน แล้วเราเปิดเข้าไปตอนแรกนี่ อื้อหือ ห้องมันคล้ายคล้ายบ่มีคนอยู่เลยมันอับ
กิน
อืม
อับ
อืม
กินอับเลยใช่ไหม
พัดลมก็ เอ้า แปลกนะแอร์ก็เย็น แต่พัดลมเป็นหยังคือมาตั้งเปิดอยู่
เอาห่าน
แล้วปลั๊กใช้งานบ่ได้คือกัน
ห่านมาคือตัง
ก็เลยตื่น อุ๊ย เราได้ทำบุญแล้ว หือมื้อนี้ได้มีโอกาสพาลูกมาทำบุญแล้วค่ะ
สาธุ เอ้า เพิ่นบ่ทันตั้งแล้ว
เพราะว่าเราตั้งใจจะเฮ็ดบุญมานี่หลายมื้อแล้ว
โอ้ยแสดงว่าแคบด้วยนี่
แคบแคบแคบ
แคบมากเลยแหละ
แล้วเราจะอยู่กันยังไงหนอ
อยู่ในรถก่อน
เฮ้ยเป็นยังสิ่งไปไปตัดผมก่อนได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่กัน
บ่
แปดหยัง
บ่ เว้าต่อแหม
เอาเว้าต่อคันได้ครบนาทีเลย
อืม ตอนแรกเข้าไปเทื่อแรกก็เป็นวังเวงค่ะ เป็นวังเวง บ่ทันรู้ข่าวเดะ หนูก็นอนแกะเพลง แต่ว่าก็เป็นระแวงหลังอยู่ ไปยืน อั่น กินขนมอยู่หน้าห้องน้ำเฝ้าแม่ซักผ้า เป็นระแวงหลัง
มีการเฝ้ากันอีก
ระแวงหลัง
บ่ทันได้รู้อิหยังเลยค่ะตอนแรกนั้น
เออเออ
บ่ทันรู้
ยังปกติอยู่
เปิดประตูออกไปชมวิวก่อนนะ
แม่นี่มั่งแม่เลยบอกลูกไปเฝ้าบ่
<laughs> บ่ ลูกก็เป็นตื่นตื่นล่ะมั้งจั่งไปเฝ้าแม่
หนูหนูย้านเองหนูเลยไปเฝ้า
จักไผเฝ้าไผล่ะงานนี้ว่าติเออเออ
ขี้ย้านทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
บ่กล้าเว้าเดะ เลยออกไปชมวิวพะนะ เปิดประตูออกไปชมวิว อือ คือมีแต่ปลาเนาะ บ่กล้าเว้าดอก ย้านอีแม่ย้านก็เลยฟ้าวปิดประตูเข้ามานอน
เออ
อือ
พอสักพักมีคนแชตมาติ
เออมีคนแชตมา
บัดนี้เพิ่นเอิ้นแม่ติ แม่อยู่ในห้องน้ำ แม่แม่มานี่มาเบิ่งอันนี้ติ
ฟ้าวแล่นออกมาจาก
พา อั่น แม่เปิดประตูออกไปทางหลังแหมค่ะ ไปเปิดประตูออกแล้ว แม่มาเบิ่งอันนี้พะนะ แล้วเอาแชตให้แม่อ่าน ชิบหายแล้วบัดนี้ <laughs> แหนมเบิ่ง
แม่นแท้เด้อว่าติ
แหนมเบิ่งเดะบัดนี้ค่ะ นับห้องเดะบัดนี้ แม่นคักคัก
โอ
คิดว่า
้ยพี่น้อง
โอ้ ตาย้านบักคัก
มันห่างกันเติบแหมค่ะห้องหนึ่งห้องหนึ่งแหม
ห้องนั่น ห้องนั่นแบบว่า
หนูคิดสภาพหนูยังแบบขนลุกเลยตอนนี้
อุ้ยเสียวเสียวสันหลัง
บัว
ไม่เป็นคนย้านผี
ขนาดนี้ไม่เจอเองนี่ยังนอนคิด อุ้ยจะยากเหรอวะ
ว่าที่ ที่มันแปลก พอย้ายหม้องใหม่มา พอเรารู้ข่าวแล้วเราย้ายหม้องใหม่มา เรานอนบ่หลับแม่นบ่แม่ เราก็เปิด
อืม
อั่น ไฟนอนนี่แหม ปกติสิปิดไฟนอนเดะมันจั่งสิค่อยนอนหลับ ปิดไฟเข้าไปแล้วว่ามืดจื่อคืออยู่ ผู้ใดสิกล้านอนบัดนี้เนาะ
ว้าย
ตอนก่อนเรานอนน่ะ ไฟติดอยู่ พอตื่นขึ้นไฟบ่ติด
เออ อือ มีคนมา
เออ
แล้วก็ดับ
ปิดให้บ่ค่ะ อันนี้ก็หลอนคือกันแม่นบ่คะนี่
มัน ร้อน <laughs> ขนาดบ่ได้เจอเองยังเหรอ
แต่ว่าห้องอับบ่ห้องแม่เข้าไปอยู่
บ่
ว่า
บ่
ห้องน้ำมีแต่ขี้กับแก่บัดนี้
อ๋อ มันคนบ่อั่น
อันอันเนี้ย
ค่อยได้อยู่แล้ว
อันนี้มโนคิดเองนี่อันนี้
แต่ห้องอั่น แต่ห้องที่มีข่าวน่ะ
คือตาย้าน
แบบเทิงอับเทิงแบบ
กลัวเองแล้วก็ คิดเอง
ตู้เสื้อผ้าก็ร้าง อิหยังก็ร้างเบิดอีแม่ก็ไปเปิด
เออ หนูหนูย้าน หนูย้านเป็นคือเขาออกข่าวแต่กี้เนาะ ที่ว่าสาวเปรี้ยวหั่นศพเนาะ หนูละย้านแม่นบ่
โอ้
หนูก็ไปเปิดตู้เสื้อผ้า หนูสิไปหาเอาไม้แขวนมาแขวนผ้าหนูซักแล้ว
เออ
หนูก็ไปเปิดค่อยค่อยเปิดไปแล้วไป จ๊ะพะนะ หนู หนูจ๊ะเจ้าของแหมค่ะ
เอาประสบการณ์ที่น่ากลัวเนาะแม่แหม่มกับลูกก็เลยพากันย้ายโรงแรมเนาะพี่น้อง
ตู้เสื้อผ้าก็ผุพัง แม่นค่ะ
เจอของดีซั้นแหล้วว้าย
กลิ่น กลิ่นนี่คือสุดยอดเลยค่ะ
เออ
กลิ่นแบบบ่แม่นแม่นกลิ่นอันอื่นเดะ มันเป็นกลิ่นอับ กลิ่นคล้ายคล้ายกับว่าบ่มีคนมาอยู่แล้วโดนแล้ว
หวาดเสียวอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ขนมที่หนูแช่ตู้เย็นไว้หนูยังบ่กล้าออกมา
เดี๋ยวจะมาฟังตอนสองกันกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
หนูก็ถิ้มไว้หั้นล่ะแอร์ก็ปิดบ่บุ ย้านหลายฟ้าวออกมา
แอร์ก็บ่ปิดของเพิ่น เปิดประตูไว้ทั้งสองทางเลยหมู่เรา แล้วก็
ฟ้าวออกมา
เปิดแอร์ไว้
อันนี้นอนอยู่แบบว่าบ่กล้าที่สิมืนตาเลย
อะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
มืนตามาเห็น เห็น
ระวังเด้อ ผู้ใด ผู้ใดฟังอยู่น่ะระวังเด้อ อิหยังข้างหลังน่ะค่ะ
มืนตามาเห็นนั่น
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เห็นโตหนึ่ง
ะ
ดีนะ